นี่คือคลิปที่คนดูแล้วเนี่ยชื่นอกชื่นใจโดยเฉพาะ FC ลุงตู่
ค่ะ
นะ คือนายกหนูวันก่อนครับ
อืม
เมื่อเจอกับท่านองคมนตรีลุงตู่
ค่ะ
นะก็สม่ำเสมอฮะ
อา
เดินไปส่ง องคมนตรีลุงตู่ถึงรถ
ค่ะ
แล้วก็ตอนก่อนกลับนะ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูนะฮะ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คิดถึง ไม่ว่าทำอะไรก็คิดถึง ฉันคิดถึงเธอเพียงหนึ่งฉันรักเธอเพียงหนึ่งหนึ่งเดียวของใจ แม้ว่าเราจะห่างไกลกัน แต่ความคิดถึงของฉันไม่เคยห่างไกล ยังมั่นคงซื่อตรงขอให้เธอเชื่อใจจำไว้ ทั้งหัวใจยังมีแต่เธอ
อืม
นี่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็คุณจ๋า
ค่ะ
แล้วก็คุณกวาง
อืม
เลขานายกฮะเดินตามไปส่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ ค่ะ
นี่ตอนที่ไปที่ ไปรับเสด็จ
ค่ะ
นะ
หลังเข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเสด็จพระราช
ครับ ก็เลยมาในชุดนี้กันแล้วนี่ตะเบะลาด้วย
ดำเนิน อืม
นะแล้วลุงตู่เนี่ยก็ลูบหลังให้พรด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
นายกเนี่ยตอน จะรถจะออกไปแล้วจะปิดประตูเนี่ยนายกเข้าไปกราบที่ตัก
อา ค่ะ
นะแล้วนายกแล้วลุงตู่ก็ลูบหลังให้พร
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เห็นแล้วก็ มีความสุขอะ
อืมค่ะ
นะเพราะว่าถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความเคารพนับถือและที่สำคัญคือสม่ำเสมอไง
ค่ะ
นะเราก็เคยนำเสนอเห็นแล้วว่าตอนที่ คุณอนุทินเคยเจอกับลุงตู่เนี่ยก็แบบนี้แหละ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มาเป็นนายกแล้วไงทีนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ นะก็ไปส่งถึงรถเหมือนเดิม
ค่ะ
นะนี่อันนี้ก็คือการพบกันระหว่างนายกกับท่านองคมนตรี